สวัสดีครับผมกับผมอีกแล้ว nickkyistheboyban T.V. กับผมพี่ปอครับ
ส่วนผมทิวสิทธิ์ชัยโสพิน
พ่อมึงอะเคยถ่ายชื่อนั้นอีกแล้วอ่ะมึงกดตีนมัน EP 1เลยนะมึง
เดี๋ยวมึงก็โดนธนูกูเนี่ย
อย่าแกล้งผู้หญิงดิไอ้ตุ๊ด
กูไม่สนว่าแต่ที่แท้จริงมึงก็คือผู้ชายแล้วกูกำลังเล่นเฮียอะไรอยู่เนี่ย
เออมึงทำเฮียอะไรมึงเดี๋ยวกูตีมึงเลย เฮ้ยกำแพงไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวทำผนังก่อน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาไม้กัน
หาหมอยกัน เฮ้ย
เฮียอะไรมึง
ว่าแต่ภาคไหนมันจะมีม้าวะ
ก็นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเดี๋ยวในนั่นในคอมแม่งมันถ้ามีมันมีม้ามันเอาเชือกจูงม้ามาจูงหมาได้
เอาม้ามาจูงหมาเนี่ยนะ
เชือกจูงม้าจูงหมาได้
อ๋อได้มั้ง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอานิกกี้ นิกกี้อ้าวนิกกี้หายไอ้สัตว์
มึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็ว้ามาหามึงถ้ามึงอยู่ไกลๆอ่ะ
เดี๋ยวกูจะเห่าห้องห้องไปหามัน แล้วห้องห้องไปหามันเอง
โอเคแล้วงั้นเราจะไปตัดไม้กัน
ตัดไม้ทำลายป่ามันไม่ดีนะครับคุณวินเดี๋ยวตำรวจมาจับ
เดี๋ยวมันก็โดนธนูมึงพูดมากจังเลย
มากว่ะ
ไปเราไปตัดไม้นะฮะ
ไปตัดซะ เดี๋ยว
เอ้ยซอมบี้คุงเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้คุงนี่หว่าซอม
เดี๋ยวลิคุง
skeleton คุงอย่านะ
เธอชักกวนตีนครูมากไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยตายเลย
อ้าวทำไมธนูมันมาอยู่อ่ะ เก็บธนูเอง วันนี้ EP ต่อเราจะมาฆ่าซอมบี้กันด้วยนะเว้ย วันนี้ต้องฆ่าซอมบี้ด้วย
เตะซอมบี้มาเลยมั้ย
เอ้ยเอานี่บล็อกไปเอานี่ไป
เอาอะไรวะเอาบล็อก
บล็อกหญ้าบล็อกไม้อะ
เอ้ยเดี๋ยว EP 3เดี๋ยวสัก EP 5 EP 3หรือ EP 5นี่แหละ เราจะเอาสัก เราเอาอะไรดีอะ เรามาเล่น
เอาจูด
พ่อมึงตาย เรามาเล่นเซิร์ฟกันไหมวะ
เฮ้ยกูว่าสร้างบันไดเหอะมันขึ้นเข้าบ้านยากลำบาก
เพราะว่ามึงโง่กันแหละไอ้สาร
พ่อ
เอาเอ้ยไม้หาอะไรวะเนี่ย บีทบูททำไมบล็อกมันเป็นอย่างนี้วะ
บล็อกอะไรวะ
มึงดูดิมึงดูลายมันดิ
เออว่ะกูก็ว่านะมึงสร้างสมั่วมากกว่า
อ้าวไอ้ต้นตึก
เขามีแต่ต้องเลือกบล็อกอย่างใดอย่างหนึ่งมาสร้างบ้าน แต่มึงแต่ละรูปบ้านมึงดูรอบๆให้ผู้ชมเขาดูหน่อยดิ อ้าวที่ทำไมไม่มีบล็อก
ไม่ต้องปิดเลยนะมึง
มึงดูแต่ละรูป
เราไปทัวร์ข้างบนกันครับ นี่ข้างบน
โอ้ย
บ้านที่โคตรมากแต่ละบล็อกมึงว่างโคตรเหี้ยมากเลย เมื่อวานแม่งยาว30ของอ้าวไอ้ตัดตกเลยเจ็บจังเบย
เหมือนกูดูกูเหมือนว่ามึงไม่เจ็บมะ
เจ็บดิเว้ยกูหิวข้าว
นี่มึงยังหิวข้าวอีกเหรอ
กูยังไม่ได้เด็กเนี่ย
มึงโม้มากกว่ามั้ง
กูหมายถึงในเกมไอ้สัตว์
อ้าวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเราไปขุดหินกัน
เออ
แม่งไอ้สัตว์ให้ diamond pickaxe ธรรมดาธรรมดากูด้วยนะ
<laughs> ตั้ง64อัน ใช่ไหมเออกูว่าจะ craft ไม้ดีกว่า craft กล่องดีกว่า
กู craft กล่องแล้วมึงไม่ต้อง craft อะ
เอาเหรอเออมาใส่ของ เฮ้ยทำไมแม่งมืดจังวะเดี๋ยวเพิ่มทอสก่อน
เอา เฮ้ยห้ามเพิ่มห้ามเพิ่มเดี๋ยวกูตุ๋ย เอากระดูกเก็บ
เราจะอยู่แบบการโปรอ้าวเฮียเฮ้ยเอาธนูมาเสย คิดก่อน เฮ้ยเราจะมีการครับ
วันนี้เราจะต้องฆ่าซอมบี้ด้วย แต่เราจะสามารถใช้ของ enchant ได้ อย่างได้อย่างได้อย่างละหนึ่งอัน แม่งกูมีเนื้อ64กับให้19เป็นของมึงปะวะ
ฮะ
มันมีของมึงด้วยปะวะมึงสร้างหมาของมึงยัง
ยังเดี๋ยว กูก่อนก็ได้
เอสัตว์จะมืดแล้ว มันจะมืดแล้วเว้ย เดี๋ยวมึงเตรียมตัว
เดี๋ยวผมเลี้ยงหมานะฮะ
ตัวนะมึงเตรียมตัวนะมึง นั่นไข่หมานะมึง
นี่ไงครับไข่หมาครับ
หมาห้อง เฮ้ยทำไมหมาเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยทำไมหิมะกูเป็นอย่างนี้วะ
อ้าว
เฮ้ย โอ้ my god กูให้เอาหมาไอ้สัตว์กูได้เอาไอ้ snowman อ้าว
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรกันอ่ะ
ครับ
มึงเกี่ยวอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเล่นอะไรกันวะ
เฮ้ยมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวว่าไอ้สัตว์
มา โอเคอ้าวเฮ้ยผิดตัวโทษทีครับผมผิดตัว
เฮ้ยเล่นกันอ่ะ เล่นกันอ่ะ
รำคาญมึงอ่ะออกไปไกล
เล่นอะไรกันอ่ะเล่นอะไรกันอ่ะ
ไอ้สัตว์กูรำคาญ กูเล่นไปครับโอเคไปไปไป เฮ้ยเพื่อนไล่ไอ้นี่ออกไปเลยดิ
อ่ะ
เฮ้ยเขาจะอัดคลิปไอ้สัตว์
นี่ครับ นี่ครับอ่างฮะนี่มา
ไป
ว่า
ตกใจ เฮ้ย
เห็นไอ้ฟุกวะ
ไม่เห็นเว้ย
ไม่ถาม
มันอยู่ในโรงอาหาร
เหรอ
อุ้ยหมาน้อยหมาน้อย
ทำอะไรกันอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
ไอหมาน้อยแล้วทำไมมึงไปอยู่บนหลังคากูได้วะ
มันว้าวไง
มึงมาดูหมากูดิ มาดูหมากูเอาไอ้สัตว์ทำไมหมาอยู่ข้างบน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันมืดแล้วเหรอวะ
ทำไมวะ creeper เอ้ยซอมบี้มาแล้ววันนี้เราจะมาฆ่าซอมบี้กันเอ้ย อ้าวกูเอาเนื้อหมูตีมัน
เหี้ยโคตรบ้ามากเลยอะ
เอ้ย
เอาแม่งมาตีหมาเนี่ยนะ แล้วกู
เราไม่ใช้อาวุธ enchant กันดีกว่าเอา มาหน่อยกัดมันตายตาไอ้เลว ไอ้เลว
ตีมันดิ
ไอ้เหี้ยเอ
ตีมัน้จากด้านหลัง
ย ดีมากวินเนอร์เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดนิกกี้
เฮ้ยกูไม่ใช่หมา
อ้าว เอ้ย กัดมัน กัดมันนิกกี้กัดมัน
โอ้โห
หมาเกือบตาย หมาเลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
13
อ่านมาแล้ว
อาหารมันเป็นอาหารสัตว์ใช่ป่ะหรือว่าอาหารอะไรวะ
เฮ้ยซอมบี้เอ้ยตัดไอหมาบ้า แล้วมึงให้มันมากัดกูทำไม
เลือดเหลือสอง ไอวินไม่ช่วยไอวินอยู่ได้ไหน
เชี่ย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 
เดี๋ยวกูออกโรง
ออกโลกออกโลก
เปิดแสงก่อน
ขออะไรแป๊บหนึ่งนะ อ้าวแล้วธนูกูหายไปไหนวะเนี่ย
ตายตายสัตว์ ชุดกูแม่งหล่น
เอามารูทกูมันไม่แปลกๆเลยวะ
ก็เพราะว่ามึงกากไง
เหี้ยอะไรมึงเอ้ย
เอ้ยว่าแล้วมึงเอา enchant ใช่ไหมมึงอย่าเอา enchant ดิ
มึงดูโต๊ะดิโต๊ะคราฟอ่ะ
ตาทำไมเป็นงี้วะ ทำไมโต๊ะค้ำของกูมันเป็นสีน้ำวะ
มีทอสวางไว้สวยงามมากเลยนะ
แล้วมึงจะวางกำแพงแบบนี้ให้กูทำไมวะ
วางได้ด้วย
เออ
มันวางไงอ่ะ
นั่ งยองๆแล้วก็วางแค่นั้นแหละง่ายๆนอนกันนอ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 น
ไม่วันนี้เราจะมา EP 2 EP 2จะมาฆ่าซอมบี้กัน
โอเคงั้นเรามาค่ะ
ไอสัตว์มึงลุกเดี๋ยวนี้มึงเอาชุดเกราะธรรมดาออกเถอะ
episode 3นี่อ้า creeper เหี้ยแล้วมันจะเผาบ้าน
เผาบ้านพ่อมึงอะ
<laughs> ระเบิดบ้านพูดไปเนี่ยแม่ง เฮ้ยกินน้ำยากัน
บอกน้ำ
กินน้ำยามองเห็นมืดสิ มันจะได้มอง
เสกกูหน่อยกูไม่อยากเสกว่ะ ขี้เกียจเว้ย
เสกแล้วเสกแล้วเสกแล้วไอ้วินไอ้เดี๋ยวก่อน
ยังไงกูโยนเลย
โอเคอ่ะ
โอเค
มึงเอาแต่สี่นันนี้ไป กูแถมให้ขวดเปล่า
ไอ้สัตว์ เดี๋ยว
เดี๋ยวทิ้งของไม่จำเป็นก่อน ทิ้งของที่เป็น creeper วางระเบิดไว้อ่ะ
เดี๋ยวมึงไม่ต้องทิ้งไม้กู
นั่นไง
อ้าวมึงโยนดาบมาด้วยโยนขวานมาด้วย
เดี๋ยวนะ
โยนมาเลยผู้หญิงรออยู่ผู้หญิงรออยู่
อะไรนะอันนี้ เอาไว้ป้องกันตัวมึงจะมาใกล้ทำไมวะเนี่ย
กูอยากเห็นหน้ามึงจะจัด
อันนี้ไว้ป้องกันตัว เอา
ไหนวะ
ไข่ก็ไข่
เอาหำมา
เนี่ย อยู่บนพื้นอ่ะ ไข่สโนว์เต็ม
เฮ้ยนี่ไข่สโนโกเลมเหรอ
เออ
เฮ้ยซอมบี้ระวังข้างหลัง
โอ๊ย
อ้าว
บอกแล้วกูไร้เทียมทาน
ก็ใส่ชุดก่อไอ้สัตว์
<laughs> กูบอกแล้วมึงอย่ามาไฟกับกูเพราะกูคือเคน คงโกเรไม่ใช่แล้วนะมันกัดเบลแล้ว
วันนี้เราจะมาแข่งกันแบบตอนกลางคืนกูล็อกเวลไว้กลางคืนไปเรียบร้อย
โอเคกูมีลูกน้องคือโกเลม
มีลูกน้องโกเลมเนี่ยนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเสกของกูก่อน
มึงจำได้ไหมที่กูให้อีเตอร์เหล็กเพชรอ่ะ
อีเตอร์เพชรไอ้สัตว์
ก็ใช่ไง
โกเลมชาวบ้าน
กูให้จะ64อัน มึงหนึ่งกระบอกแล้วมึงเอามาทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย กูมีทอช โอเคไปไอ้น้องหมา ไปโกเลม
เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยมันดิอันนี้มันจะเดินไปเรื่อยๆเว้ย
เอาเหี้ยแล้วไงกูชิบหายแล้วกูแม่งเอ้ยมึงจะไฟกูจะไฟ
กูมีโกเลมกูมีโกเลมแล้วกูมีโกเลมแล้ว
ฮะแมวเว้ย
กูมีของตัวเองแล้ว
มีเพชรเสกเพชรได้ก็เสกไป
งั้นทำไมดินกูมัน แบบของมึงมันเป็น
ไอ้ปอบ้านมึงแหลกแล้ว
นั่นไง
มึงดูโกเลม
ไอ้สัส มีโกเลมตัวนึงเป็นของกูนะเว้ย
ไหน
นี่โกเลมที่เป็นชื่อสีน้ำเงินน่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ไงมึงโกเลม
ทำไมไม่มีชื่อวะ
เออทำไงวะ
ง่ายๆก็เข้า MPP MCPE อย่างเงี้ยไปที่ม็อบดิ ไปที่ม็อบแล้วก็เรียกโกเลมชาวบ้านแล้วก็ SCR เนี่ยแหละเปลี่ยนชื่อละเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนชื่อสีก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเลือด
แล้วมันจะเป็นพวกเราป่ะหรือว่าไม่เป็น
มันเป็นพวกเรา
แล้วมันจะ
มันเป็นพวกเรา
แล้วมันจะเดินตามเราไหม
มันไม่เดินตามมันอาจจะเดินตามเราหรือไม่ก็เดินน่ะ แต่ที่แน่ๆไอ้ห่ำวินมึงฆ่าของมึงก่อนเถอะ
อะไรวะ
เออเต็มบ้านเลย
เออไอ้สัตว์เต็มบ้านเติร์กูแหลกแน่ เฮ้ยเดี๋ยว
มาเลย
แล้วทำไมมีตัวหนึ่งมันไปอยู่ตรงนู้นตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยของกูนี่หว่า
ไหนมึง
โหมึงตีของกูไว้ใช่ไหมเนี่ย
ไหน
โอ้เลือดกูโกเลมกูมึงฆ่ากูไม่ตายหรอก โกเลมกูชื่อโกเลมอ่ะ
เฮ้ยโกเลมเลือด 9,000 เลยเหรอวะ
กูปรับเลือดมันเราปรับเลือดมันได้เฮ้ยสัตว์ยิงเลือดของกูทำไม
เอาเหรอ เฮ้ยสร้างโกเลมมาใหม่เอาเลือดสักล้านหนึ่งเลย
โอเค
มันสูงสุดได้900 9 9 9 1ประมาณ999
เอา9999ได้ไหม
เดี๋ยว กูจะตั้งมาหา
เดี๋ยวกูมาแป๊บ เดี๋ยวกูมาก่อน เดี๋ยวมา เอ้ยแม่มีเซิร์ฟใหม่แล้ว
ไม่รู้มันจะได้ไหมนะ ค่าเลือดไม่สามารถเกินนั่นไงกูว่าละมึง อ่ะ
เฮ้ยพอมิงมีเซิร์ฟใหม่แล้ว
นี่ ก็แต่99,999โกเลมมานี่มา
เล่นหน่อย
เฮ้ยกูเล่นอยู่ มันมีเซิร์ฟใหม่แล้ว
อันนี้มันเปิดเพลงเล่นเฉยๆเปล่าอ่ะ
มัน กลัวเล่นนะ เพราะมันไม่ใช่
ถ้ามึงทำอะไรของมึงอ่ะ
กูแค่ไปโหลดเซิร์ฟใหม่เอาไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
กูออกเซิร์ฟมานี่เซิร์ฟกู
งอกอ่ะ
ยังเดี๋ยวกูเข้าใหม่
เฮ้ย creeper
มาแล้ว
บูม creeper กูเกือบระเบิด แต่มึงมาก็ดีเหมือนกันคลิปกูเกือบโดน creeper ตูม อ้าว
กูจัดการ
มึงจะยิงสโลโกเลมทำไม
อ้าวก็มึงบอกมันเต็มบ้านเนี่ย กูช่วยแล้วไง
เฮ้ยลองไฟอันนี้ใครจะโหดกว่ากันวะ
อุ้ย skeleton คืน
มันต้องโหดกว่ากู
ห้อง skeleton คืน
ไอวินนั่นไอวินอ่ะมันโหดกว่ากูอยู่แล้วกูมีของนิดเดียวชุดเกราะกูก็น้อย
อ่ะแล้วไม่โปรอ่ะ
กูมีดาบเอ็นแต่กูไม่อยากโปมันโกง แต่ที่เหลือนี่มันเป็นคนโปเองทุกอย่างยกเว้นโกเลม โกเลมอ้าวโกเลมกูหายไปไหนอ่ะเจอแล้ว ไอ้แต่โกเลมแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลย
เอ้ย โกเลมเอ้ยแต่มันเอ็งอย่าไปสร้างใกล้ๆน้ำมันตกน้ำทีแม่งค้างอยู่ในน้ำเลย
มันหนักไง โอ้ยเหี้ยความหิวกูไม่ได้ดูความหิวกูเลย
จะตายแล้วจะตายแล้วแต่ก็
หมาแม่งสะบัดขนก่อน
ไหนว่ากระดูกแม่งอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
กูอยู่ส่วนอื่นของโลก อ้าว
อะไรวะ อ้าวเพื่อนตายห่าแล้วเย้
กูดูไอ้ลอก อ้าวไอ้
ใจยังเลย
อ้าวพ่อตายเหรอ
ไหนวะกระดูกเอาเจออะไรเจออะไร อ้าวเฮ้ยไม่สน แม่งมันไม่เชื่องใช่ไหม
กูจะฆ่าโกเลมของ
เฮ้ยเถาวัลย์มาจากไหนวะ
มึงยังไม่เชื่องใช่ไหมเดี๋ยวกูจะให้มึงเชื่อง
จะฆ่ากันเหรอ
เชื่องแล้ว
จะแข่งฆ่ากันเหรอ
อ้าวแค่ให้มันหมามันเชื่อง
เลือดเยอะแม่งสู้กูได้
แบบนี้
เออปอภาคนี้มันทำกระสือสามหัวได้ยังวะ
ไอ้เสนียด ไอ้ใจ
ไอวิเทอร์มึงลมเย็นไอเย็นของมึงมาเลยนะมึง
เย็นๆครับเย็นๆ
ไอสัตว์มึงอย่ามาตรงกูดิ
เปิดพัดลมไหมครับ
เปิด
อ่ะเย็นๆครับเย็นๆ มันทำได้ยังวะปอภาคเนี้ย
ยังไม่ได้
แต่เขาเห็นในคอมมันทำได้แล้วมั้ง
ในคอมมันได้อยู่แล้ว
มาระวังอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว
ไอ้สัตว์มึงอย่าทำของกู
อะไร
ของกูป่ะนั่นอ่ะ
กูไม่ได้ทำพี่อะไรเลย
มึงอะทำของกูไอ้สัตว์โกเลมกู
อะไร กูอยู่นี่
โกเลมกู
ทำไมวะ
โกเลมกูติดไฟไอ้สัตว์
อะไรวะ ทำตอนไหน
อ๋อกูเป็นคน
กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ฆ่านี่หว่า
ไอ้นะ
กูเป็นคนฆ่ามันเองนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วมันก็ยังไม่ยอมตาย สักที
แม่งมาโดนกูอีกเหี้ย กูเลี้ยงหมาแล้ว เดินเดินเดิน
อุ้ยแต่
ไอ้เหี้ยแม่งนับหยดกู
ไอ้แต่ของกูจะเต็มแล้วอะ เอ้ยหิมะกูไอ้สัตว์หิมะทำไมกูเป็นอย่างนี้วะ
มีหมา
ขังหมาไว้นอกบ้าน กระดูกแม่งเพียบเลย เดี๋ยวกูจ้างหมามาจ้างหมามาเป็นบริการหลายๆตัวเลย
อ้าว
หมาหลายตัวไอ้สัส
เฮ้ยมาไฟกันเปล่า
ไม่ไฟอ่ะ
มาดูหมาของไอ้วินดิเต็มบ้านเองเลยอะ
แต่ว่า
เอาไปดูดิ ลูกน้องมันอะ
โอ้ my god
โอ้ยเหี้ย
หมากูแค่ตัวเดียว
เฮ้ยไอ้วินจะตายแล้วไอ้วินจะตายแล้วโดนหมาลุมกัด
กูไม่ตายเว้ยกูใส่เกาะอยู่
มัน เอาซอมบี้มาดีนี่ตายหาตายสัตว์ เออ มึงเสร็จหมามึงกูแน่
กูยังไม่ตาย วายเพราะ
หมาของมึงเสร็จกูแน่เพราะกูจะมามันเป็นพวกเดียวกับกูให้หมด มาแข่งกันว่าใครจะทำว่าหมาใครจะได้มากกว่าเว้ย
ทรัพยากรเข้าเลย กูว่าพอแล้วแหละ แม่งจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
แม่งเซิร์ฟ lag เลยไอ้สัตว์เดี๋ยวเซิร์ฟ lag เว้ย
จื๊บกูบินแล้ว
อาชื่อพ่อมึงอะ
แล้วใครไม่
จ้างหมาเป็นบริการเหรอ
อ๋อมึงอยากได้หมาบริการใช่เหรอเนี่ยหมาบริการมึง
ไอ้สัตว์กูไม่เกี่ยวด้วย
โอ้มาเต็มเลย
ไอ้ปอมันดูดิเหมือนพวกมดอะปอ เครื่องไอ้ปอแหลก
ดูดิ
เฮ้ย ไอ้สัตว์มึงอยากตายเหรอ
มึงดูเครื่องไอ้ปอโคตรแหลกอะ
ไอ้สัตว์เซิร์ฟกูแหลกเลย
ไอ้ปอชิบหายแล้ว เซิร์ฟแหลก
พอชิบหายไวโว้เลย
กูทำหมาหลายตัวแล้ว
ยิงธนู
เอ็ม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 หมาแม่งนิสัยเร็วมากเลย โอเคดีมากเจ้าหมาน้อย โอเค กูมีหมา3ตัวแล้ว เย้
กูมีเจ้าตัวเนี่ยเห็นไหม
หมา3ตัวปอกคอมึงสีมึงปอกคอมึงจะสีอะไรวะ
กูสีแดง
มันเปลี่ยนปลอกคอได้ด้วยนะเว้ย
เออได้ใช่
กูรู้แล้วไอ้สัตว์
เขาเห็นเพื่อนเขาบอกว่าต้องเอาอะไรไม่รู้มาคราฟกันอ่ะ
เอาสีอะไรก็ได้มา
เอาดอกกุหลาบมาด้วยได้ด้วย
สี ดอกทอง สีดอกทองอ่ะ
เออปอกคอปอกคอ
สีดอกทองนะมึงเอาเหี้ยตายเลย
อ้าวมึงออกเลยเหรอ
เออเอ้ยเล่นเซิร์ฟกูดีกว่า
กูมีหมากู เยอะเยอะมาก
เล่นเซิร์ฟกูเอาเน็ตกู
ได้ แม่ง8 นาทีแล้วเนี่ย
เอามาเล่นกับกูดิ
มาเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงหมากัน เราเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
มึงมาเอาเน็ตกูดิ
เลี้ยงหมาหมาหมอย โอเคปิด hotspot ละ เดี๋ยวกูไปของมึงนะ
รหัสกูเหมือนเดิม1 ถึง 8
ไม่ต้องหรอกพวกกูกำลังรับที่อยู่ IP เลย
เอาล่ะ
มาถึงกูเชื่อมต่อวินออมนีนี่ โอเคเปิด LCPE Master เหมือนเดิม อีก 3 นาทีเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวครูเขาบอกให้เข้าแถวข้างบนห้องหน้าห้องเรียน
เฮ้ยเฮียฝนตกนี่หว่ะ กูว่าคงไม่ต้องเข้าแถวแล้วมั้งมาเล่นเซิร์ฟกู
โอเคเดี๋ยวขอหยุดเลย
เซิร์ฟกูมันคือ
เดี๋ยว 3 นาทีเดี๋ยวอีก 3 นาทีผมก็ขอหยุดจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปคุณเซิร์ฟของคุณวินก่อน
กูจะเล่นแต่เซิร์ฟมินิเกมมันดีด้วย
นะมาเลยมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยแล้วมันจะตัดต่อกันได้อีกเปล่าวะ
ยังตัดได้คือถ้ากูไม่หยุดอ่ะอ๋อได้แล้วอ๋อมึงอยู่ไหนแล้ววะ กูอยู่มึงอยู่สีแดงเหรอ มันมีฝ่ายแดงกับฝ่าย blue อ่ะกูอยู่ฝ่าย blue
งั้นมึงอยู่ไฟบูไปเลยเดี๋ยวกูอยู่ไฟแดง
ไอ้นี่อยู่ฝ่ายแดงแล้ว
งั้นเดี๋ยวกูเอาของก่อน
มันให้ทำอะไรวะบวกกันเหรอ
ไม่รู้มันให้เราเอาของออกวะ
เอาของมาต่อสู้กันเพราะ
อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
Poison มียา Poison of Harming ด้วย
แสดงว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้เอาของตรงนี้นี่หว่า นี่มันเซิร์ฟเลยนึกว่าเซิร์ฟมินิเกมแล้วเนี่ย
เฮ้ยช่างมันเถอะอยากเล่นเซิร์ฟเนี้ยว่ะ
เอองั้นมันเล่นประชากันมึงจะอยู่สีไหน
สี blue แล้วเนี่ย
เออก็กูอยู่สีแดงแล้วกัน
เออมึงไปอยู่สีแดง
นี่ part ที่3คือเราจะมาตุ๋ยกันนะ
อะไรนะ
เราจะมาตุ๋ยกัน
ตุ๋ยเหรออี
ต่อยกันไง
เตะกันไง
มา
อ้าวกูไม่น่าเก็บเยอะเลย
เก็บอะไรวะ
เก็บยากูเก็บยากันหมดเลย
โอ้โหมีดาบมีดาบด้วย
นี่บวก
โนเอาไม่เอาหลอกอ่ะไม่เอาลูกอ่ะครับ
มันเอา enchant ป่าวะ
ไม่มันไม่เอ็นร้านให้เว้ยเออของธรรมดา
มันให้ของธรรมดาบวกกูล่อธนูแม่งหมดเลย
เอาไปแค่สองมันก็พอแล้ว
กูล่อแม่งหมดเลย
เออรับรองมึงตาย
ทำไมวะ
เอาธนูไปเยอะแล้วมึงก็ยังไม่มีธนูนะ
ไอ้นะอ๋อทำนูสำรองว่างั้น
War Zone กูแข่งกับมึง กูโจมตีกับมึง
เอาไปแค่สองอันก็พอแล้ว
ตามนั้นแหละ
ชุดเกาะชุดเกาะ
เฮ้ยก่อน
เกาะ
สวัสดีตอนเช้าครับ
ก็มันให้แค่เนี้ย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อโคตรดีมากเลยอ่ะ
การหนึ่งที่มาโจมตีมึงได้
อันนี้
ไอ้วิน กูเข้า war zone แล้วนะมึง
อันไหนไอ้ปอมันเพิ่งเข้ามาเล่นมันยัง รู้เรื่องเยอะกว่ามึงเลย
น้ำนี่ เล่นไหมคะที่โคตรเกรียนมาก
นี่พวกมึงเล่นกันอยู่นะเนี่ย
เล่นมันอยู่เนี่ย เอ้าแล้วมึงจะอยู่อีกนานไหมเนี่ย
แล้วกูจะตุ๋ยมึง
ไอ้สัตว์มึงปิดโหมดซอมบี้ดิ
ฮะ
มึงปิดโหมดซอมบี้อยู่กูลดแล้ว เออดีมาก
ตกเลย
เออมึงมาดิ เมื่อไหร่มึงจะมาเดี๋ยวกูจะตุ๋ยมึงละ
เปิดยัง
เตรียม
ซอมบี้มึงก็ปิ้งกันตายอะดิ
ไม่ มันใส่ชุดก้ออยู่เออปิดเออเปิดโหมดซอมบี้เลย อยากเปิดเรื่องมึงอะไอ้สัตว์เอ้ย แต่ทีนี้มึงก็ว้ามาหากูเลย
มึงก็บินได้ไม่ใช่เหรอใช้แอปเนี่ย
ไม่บินไม่บินกูไม่บิน
กูเคยใช้อยู่บินได้
กูจะไม่โกงเว้ยกูจะไม่โกงเว้ย
อ้าวแล้วเปิดแอปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อยากเปิดอ่ะ
อ่ะสัตว์
ของมันจะได้อยู่ทำเหมือนเดิมไง
เหรอ
กูอยู่ในวอร์โซนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มันมีบ้านเว้ย
มึงแทงมาหากูดิ
เปิดเซิร์ฟมินิเกมเลยว่ะ
แทงมาหากู
ฮัตเกอร์เกมอ่ะไอปอ
เติมนี่แหละ
เอ้ยจบ ไอ้สัตว์ได้เวลาเลิกแล้วเว้ย
เราเล่นให้มันจบไปก่อน แล้วเราจะมาตัดสินกันว่าใครเป็นผู้ชนะกูจะสวยมึง
แข่งกัน3 ครั้ง ห้ามยิงเตรียมตัวนะ เฮ้ยห้ามรออยู่ข้างบนมานี่เลย
ฮะ
ผู้ไหนเนี่ย
เห็นมึงละ
เฮ้ยไอ้สัตว์ยา
ยังไม่เห็นยังไม่ถึงตัวมึงมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เออกูต้องหาที่ต้องถามมึง เฮ้ยว่าแต่ทำไมป้าย เดี๋ยวเพื่อนมาดูนี่ ป้ายทำไมมันหล่นเยอะจังวะ
แต่ไม่บินเนี่ย
เริ่มนู่นแล้ว
ลูกผู้ชายเปล่า
ไอ้เหี้ยซอมบี้ซอมบี้
เดี๋ยวพี่พ่อมากูอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
เดี๋ยวกูปิดโหมดบินแล้วนะเฮ้ยอ้าวตายหมดเลย
เนี่ย
ไอ้ตาจะเพิ่งเก็บนะไอ้ตาจะเพิ่งเก็บนะไอ้ตาจะเพิ่งเก็บนะ
ไอ้บินเก็บไปหมดแล้ว
ยังเว้ยเก็บหรอกกูจะทิ้งไว้
บินเลย
อะไรของมึงวะ อะไรวะเนี่ยมึงติด ออกมาสิตาย
แม่งที่ตัดแม่งมันอยู่สูงเกินไป
ไม่เชื่อเขาอย่าลอยถ้าเล่นแบบโหมดเนี้ยเวลาเรากดลงแบบดีๆมันจะเลื่อนรถด้วยเว้ย
เฮ้ยกูขอ ขึ้นขอขึ้นขอขึ้น ขอขึ้นขอขึ้นขอขึ้น เอาของกูขึ้นมา มาเดี๋ยว ช่วยกันฆ่าซอมบี้กัน เดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อน โอเคเฮ้ยอย่าตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเอ้ย
นี่มันไม่ใช่น้ำยาการตีแต่มันคือน้ำยาเจ็บปวด
เออมันคือน้ำยาเจ็บปวด โอ้มึงมาเป็นชุดเลยกูตายห่า เลย
อ้าววินเนอร์เมจิกอ้าววินเมจิกละหนึ่งเมจิก
ไม่ enchant ดาบอ่ะ
เลือด
ไม่เอาไม่อยากโกง
แล้วบินอ่ะไอสัตว์จังโกงเลยอย่ามาพูดเลยว่าไม่อยากโกง
อันนั้นแค่บินเฉยๆแค่อยากเล่นๆเฮ้ยเดี๋ยวกูขอนอนก่อนกูขอนอนก่อน
มึงไม่เอาของที่มึงมีในนั่นน่ะ
เอาไอ้สัตว์ซอมบี้มาเพียบเลย เดี๋ยว เฮ้ย กูยังไม่ทันไรเลย
อ้าวรถหาย อ้าวเฮ้ยไม่หายได้ไงวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
เข้าแถวเหรอวะ
กูเล่นซับมาเป็นชุดเลย
ครั้งนี้แหละมึงเสร็จผู้หญิงแน่ไอ้ตัด ไหน
ให้มือหน่อยกูมีกระโหลกให้
เดี๋ยวมันก็โดน
ไม่เอากูไม่เอา
กูให้
ไอ้สัตว์
ถึงกับกรีด
ไอ้สัตว์ภูมินี่ใส่ไม่ดี
อย่าเอาเหี้ยโอ้ยเหี้ยกูว่าแล้ว
อ้าวไอ้ตากูตายแล้ว
โอ้ยนี่มันกอดแม่มึงแอบ
เอ้ยเดี๋ยวนะของกูหายหมดเลย
แม่ มีแอบตัวด้วย
ไอสัตว์โกงของอะไอ้นี่เริ่มโกงของอะ
พวกมึงเล่นมา
มันนะมันไม่ใช่กู
พวกมึงโจมตีกูอ่ะไอ้สัตว์
เออเรื่องนี้มันโกงของแล้วอ่ะ
ไม่ได้โกงเว้ยมากูเก็บมาจากมัน ไอ้เหี้ยแม่งเนี่ยมึงดูมันดิ
พวกมึงมายิงใส่กูก่อนนะไอ้สัตว์กูขอฆ่ามึง
แถวมั่งดิเฮ้ย
เก็บน้ำยาก่อนน้ำยา มาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว
มึงตีอะมึงตายเลยนะ
ยา
อย่าบอกนะว่ามึงเปิดโหมดแบบทำลายไม่ได้
กูไม่ได้หมดทำลายไม่ได้
แล้วกูโจมตีมึงไม่ได้อ่ะ
ก็กูอะปาน้ำยาไว้ก่อน
น้ำยาอมตะวะ
เฮ้ยหยิบของคืนไม่ได้
หรือว่าน้ำยาอะไร
น้ำยาได้น้ำยาเจ็บปวด
น้ำยาเจ็บปวด
ไม่เป็นมันทำอะไรได้
แล้วมันทำให้เจ็บปวดเว้ย
ทำให้เลือดลดทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละ
ถ้าใส่ชุดเกราะอยู่มันจะลดนิดหน่อยแต่อ้าว
ทำไมวะ
ไม่ไงฆ่ากูอีกแล้ว โอ้ไม่โอ้ไม่
เอามาเลยกูรอมึงอยู่
มึงจะรอดูน้ำว่าวเหรอ
กูบอกได้เลยนะมึงอ่ะ ป้ามึงไม่ยั้ง
เอ้ยมึงเงียบไปก่อนมึงเงียบไปก่อนนะ
มาดิเดี๋ยวกูปาก่อนเลย
เออกูเปิดปิดไปว่ะเดี๋ยวกูเปิดเอง
แฟลกครับ อ๋ออยู่นี่ พวกเรา ชาติวิตาปีเส
เฮ้ยซอมบี้
เราเป็นเอก
ไอ้สัตว์จะพังไอ้สัตว์ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ฆ่ามันฆ่ามัน เออเรามาช่วยกันฆ่าซอมบี้กันช่วยกัน
จะมีไปต่อย คอยเธอนอน
ไอ้สัตว์ช่วยกันฆ่าซอมบี้
มีแม่งไม่มีแล้ว
มี
เออเดี๋ยวกูปิดเองก็ได้วะ
เพราะเองเคยเห็นแบบกลายพันธุ์ว่าสมมติ จากซอมบี้ที่เป็น NPC อ่ะมันทำให้กลายเป็นคนธรรมดาได้
ได้ กูรู้กูเคยเห็นกูเคยเห็นแล้วกูก็เคยทำด้วย
ไปเลย ไปไปเลยครับ
แต่กูไม่ได้เล่นในคอมนานแล้ว กูเลยจำไม่ได้ เอ้า ไอ้สัตว์
จะลอย สกู
ไอ้สัตว์กูขอมั้ง เฮ้ยเหี้ย ไอ้ต้นตีน
เราจะสว่างแบบมาแล้ว
เฮ้ยสัตว์อย่า
คือความร้ายของ
มันไล่พ่อมึงอะ
เหนื่อยวะเนี่ยไอ้เหี้ย จากเลย
เราขอหยุดแค่นี้แล้วกันขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันเนาะ เออจบคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบาย